ธุรกิจของคุณกำลังจะโตขึ้นอีกขั้น กับโปรแกรม คอร์พลัส ประจำปี คุณสมบัติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โปรแกรมที่จะทำให้เงินรางวัลของคุณพิเศษมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลสำหรับนักธุรกิจในช่วงเริ่มต้น และเงินรางวัลสำหรับผู้นำที่จะทำให้คุณเติบโตอย่างมั่นคงไปด้วยกันกับธุรกิจแอมเวย์ โดยเงินรางวัลสำหรับนักธุรกิจในช่วงเริ่มต้น ได้แก่ รางวัล Gold Bronze จ่าย หนึ่งพัน บาท สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามเงื่อนไขยอดกลุ่มธุรกิจส่วนตัว และยอดซื้อส่วนตัว รางวัล Bronze Foundation ได้รับเงินรางวัล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนลดประจำเดือน ตามเงื่อนไขการได้รับส่วนลดประจำเดือน การสร้างสายงาน รวมถึงยอดซื้อส่วนตัว ต่อด้วย Bronze Builder ได้รับเงินรางวัล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนลดประจำเดือน และจะได้รับเข็มเกียรติคุณระดับบรอนซ์สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล Bronze Builder เป็นครั้งแรก โดยนักธุรกิจกลุ่มเริ่มต้นจะได้รับรางวัลทั้ง Bronze Foundation และ Bronze Builder จากเดิม สิบแปด เดือน เป็นอย่างน้อย สอง ปี ถึงสูงสุด สาม ปีคุณสมบัติ โดยต้องตรงตามเงื่อนไขการได้รับส่วนลดประจำเดือน การสร้างสายงานและยอดซื้อส่วนตัว และยิ่งไปกว่านั้นยังจะได้รับเงินรางวัลการดำรงคุณสมบัติระดับเข็มเงินครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาท และเข็มทองครั้งแรก สี่หมื่น บาท และในส่วนของเงินรางวัลสำหรับผู้นำ ประกอบด้วยเงินรางวัลการเติบโตของยอดกลุ่มส่วนตัว ที่ต้องรักษาหรือเพิ่มจำนวนคิวมันเพื่อเปรียบกับปีคุณสมบัติที่ผ่านมาและยอดซื้อส่วนตัว กับรางวัลทั้งแบบรายเดือน ยิ่งเติบโตมากยิ่งได้รับรายได้มากสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เพียงรักษาจำนวนคิวมันให้มาก และแบบรายปี ยิ่งเติบโตมาก ยิ่งได้รับตัวคูณมากสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นอีกขั้นด้วยเงินรางวัลการเติบโตของสายงานติดตัว สำหรับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมและสูงขึ้นไปที่ดำรงคุณสมบัติและสามารถรักษา หรือเพิ่มจำนวน เอฟ คิว มันของตนเองได้และมียอดซื้อส่วนตัว เงินรางวัลการดำรงคุณสมบัติใหม่และต่อเนื่อง หากดำรงคุณสมบัติอีกครั้งในปีติดกัน โดยจะได้รับเงินรางวัลตั้งแต่ หกหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท และที่สุดของเงินรางวัล CorePlus หากคุณเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ที่เคยดำรงคุณสมบัติสูงสุดในระดับแพลตินัมและระดับแพลตินัมสองผู้สถาปนา และสามารถกลับมาดำรงคุณสมบัติตามเงื่อนไขได้ รับไปเลยกับเงินรางวัลการกลับมาดำรงคุณสมบัติแพลตินัม หกหมื่นเจ็ดพัน บาท และแพลตินัมสองผู้สถาปนา เก้าหมื่นหกพัน บาท โดยจ่ายจำนวนสูงสุดเท่านั้น และทั้งหมดของโปรแกรม CorePlus จะทำให้นักธุรกิจแอมเวย์ทุกคนเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง อย่าพลาดในการเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้